มากินกุ้งนะวันนี้กินกุ้ง เมนูกุ้งพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยวันนี้เมนู จะมาทำกุ้ง กุ้งน้ำปลาแช่น้ำปลานะ กุ้งตัวใหญ่มากเลยวันนี้นะกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ จะมาทำน้ำจิ้มก่อน ทำน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่บักนาวลงไป มาไปเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ถุงขยะนี่เวลาบีบมะนาวเก็บใส่
น้ำจิ้มได้บัด นี่กุ้งเด้อนี่กุ้ง มาเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งแช่น้ำปลา บ่แม่น บ่แม่นกุ้งแช่น้ำปลาดอก จุกุ้ง จุกุ้งนี่ มาเด้อ เออ อืม ขมมากเลย มามาพี่น้อง